สิงห์เทพครับบนฐานครับ ยี่สี่ยี่ห้าสามหามีเบิร์ดครับขาบักเงาะ สามหาไหม สามหาเลย ไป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 ดันไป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  ดันไปไปอีกไปให้สุด ไปให้อีก
ว่านขึ้นสี่ตัวว่านก็ได้
จวง
ว่านขึ้นสี่ตัวว่านก็ได้
ที่รี่เลย ก็มีติดนิดๆครับ เบิกมันสิไหลวะครับ โอ้โยกได้แล้วครับ
บ่เลยบ่หรอก
เออยังสละลูกลากไปโยกไปข้อโจข้อสูไว้
เอานั่นล่ะ
โอ้ปลาหัวเปิดแล้วครับ สูงครับสูง
บ่ไหลคือว่านดอก
หางดี หางดีไปก่อนครับลูก สุดยอดครับการเดินทางแล้วครับจอยรุ่นแยกการไป
เอานะเอาอะไร
ยังเผาอยู่ครับตอนนี้
นานๆจะโผล่มาที โอ้ก็หลอนก็หลอน วันให้กินบาง
ควันติดบางๆ
ๆเบานะครับ
เบาครับเบาสุดยอดครับ
มีหัวน้อยก็
ยี่สี่
มีหัวน้อยเพื่อโดนต้นทุนเลย
ยี่สี่ยี่ห้าสามหามีเบิดครับเกือบบักเงาะบักทุเรียนครับรอลุ้นกันไป
ชมกัน
คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆเบิ่งกันไป
ไปเรื่อยๆ
ราคาบ่สูงครับ
ใจเย็นๆได้ นี่ยังก่อน ยี่ห้าสามห้ายี่สี่ยี่สามนี่เฮ้ยโอ้เป็นตะกี้ไปหอดหกเนาะ
รอลุ้นกันไปครับ
เบา
เบาครับเบา
เด็กชายเนี่ย
เบาครับเบา ครับเบา เบาดีครับเบาดี
ลอย อาสีผ่านไป
ลอยหาสีผ่านไป
นานๆมันมาฟัง
นานๆมันมาครั้ง รอลุ้นรอเชียร์ครับ
โยกเบาๆลงเบาๆในมาครับเดียว
โยกเบาๆลงเบาๆในป่าขาวพื้นเดียวครับ
ใส่หัวเป็นโจโจ้เอียงบนเบาๆ
หัวค่อย
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย ขาป้าขวาด้านซ้ายหางด้านขวาโยกเบาๆวนเบาๆ
ๆเหลือ เยอะกว่าเขาเข้ากันเป็นปีเป็นคุยเลยครับ ไอ้ซีมงกับไอ้กะทิครับผม ตุลาการวันนี้ครับรวมทั้งไอ้โตโต้ครับ
ร้อยเก้าสิบห้าไป
ลอยเก้าสิบผ่านไป รอลุ้นรอเชียร์ครับ สองร้อยผ่านไป
ด้านขวาของกลุ่มควันเนี่ย
ด้านขวาของคุณคน เบาวนอเป็นว่าเฮ้
คอยโยกคอยลดระดับเบา
คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆครับ
ๆสองร้อยกับห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบผ่านไป หาอีกร้อยห้าสิบ
ของห้องเป็นมาขนาดข้างกลางอากาศ
เอาหาอีกร้อยหนึ่ง <laughs> ว่าเป็นร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบผ่านไปก็หาอีกร้อยหนึ่งครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ด้านขวาผมควัน ปุ่มปุ่ม
ด้านกกองฟันปุ่มๆครับ
จุดเท่า
มีจุดเท่า
ๆต่อไปด้านซ้ายของ ดำไล่ไล่
ๆดำไล่
สามร้อย
ๆสามร้อยผ่านไป เบาดีเบาดีครับ
งามเจ้าหัวพายที่หมายลง ดาว เจ้าอยาได้ฟังเป่าดาวลอยจังคอยลง ให้เจ้าลงตาตาลงตาตาดอยาไปตกสวนมอน เพิ่นเสียดอกแนวหูมอน ตอนนี้ละครับถึงจะรับครับแล้ว โอ้ย ครับตอนที่ขอยมาลด ขอยมาลดต้นทุนเลย ชาลีสอด แน่นอนมากมากมันมาอีกแล้ว อาไม่พลาดมันมาหลอกมาหลอก
สามร้อยห้าสิบผ่านไป
แต่หางไม่ ทำไล่ไล่ โอ้ยครับดอก เย็ดเย็ดกับพันแล้ว นะอย่าบอกเราทั้งใต้เลย นะ อย่าไปเอา
ห้าร้อย
มัน ขาดต้อยแล้วล่ะ จังครับแล้วล่ะ จะไปเอา ผักเอาแน่เลยก่อน จะไปเอาเบิร์ดข้างไรก่อนแต่บางทีมันจะเบิร์ดทุกบานแล้ว ตึง
ผมสองพัน
สามร้อยเก้าสิบเจ็ด
สามร้อยเก้าสิบเจ็ดครับนรสิงห์ขอบคุณที่ติดตามรับชมรอ FC สวัสดีครับ